สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์แสนสุขนะครับ นี่แดดออกตั้งแต่เช้าเลยครับ วันนี้ฝนไม่มีแล้วนะครับ หยุดไปห้าวันเต็มๆ เดินเต็มสูบอีกครั้ง นี่ภารกิจแรกเอารถไปล้างก่อน เราไปเอายางไปปะก่อน <laughs> หยุดไปหกวันนะครับ เต็มๆเลยฝนตกสี่วัน แล้วก็ติดวันพ่อแล้วก็วันอาทิตย์หยุดพักผ่อนกัน ขอบคุณเสื้อสวยๆจากแทรกเตอร์บอยนะครับ นี่ ไทยไทยแทรกเตอร์นะครับนะครับ วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ เอาครับ เดี๋ยวพารถไปล้างหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องล้างเยอะล้างหน่อยๆพอ เดี๋ยวผมก็จะถอดล้อ เอ็ม เก้าสิบห้า นะครับ เอาไปปะ เดี๋ยวต้องสั่งยางใหม่แล้วครับ ถึงแม้ว่ายางดอกยังเหลือเยอะนะครับ แต่ว่ามันมันขาดเกินนะครับ มันขาดจนแบบ โอ้โห ปะไม่ได้แล้วครับ ต่อมาเราก็จะมาสลับล้อของ แอล สี่สิบเจ็ด ก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ออกไปตัดหญ้าก็ต้องใส่ล้อเดิมนะ อันตรายต่อเฟืองนะครับ <laughs> เกิดปัญหา สี่สิบเจ็ด ผมนะครับ นี่เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟไม่ขึ้นเลยครับ จอดตากฝนไว้ห้าวัน ถ้าเกิดว่าเปิดสวิตช์แล้วไฟไม่เข้านะครับ มันต้องมาจากขั้วแบตเตอรี่แน่นอน นี่ผมเห็นแล้ว ขึ้นเป็นขี้เกลือเลยนะครับ โอ้ความมอก็หลวม เดี๋ยวเรามาจัดการกันก่อนครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขัดขี้เกลือนะครับ แล้วก็ทำให้มันแน่นเรียบร้อยแล้ว ปิดไว้ มา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดไหมนะครับ ลูกพ่อ ลูกพ่ออย่างงอแงนะลูก นี่เปิดสวิตช์ติดแล้วนะครับ เรียบร้อยติดแล้วนะครับ นี่ครับ อาการเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟไม่เข้าสิ่งแรกในเรามาเช็คที่ขั้วหม้อแล้วก็ฟิวส์ก่อนนะครับ ว่าฟิวส์ขาดไหมขั้วหม้อหลวมไหมนะครับ หรือว่าของใครที่เปิดสวิตช์กุญแจติด แต่เวลาสตาร์ทมันดังอึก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 นี่ก็คือไฟเดินไม่เต็มสาย ก็ให้เช็คที่ขั้วหม้อนะครับ มันไม่มีอะไรมากมันมาจากไฟจากหม้อมาเข้าไดสตาร์ทแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าทำสองอย่างนี้ไม่หายก็ตามช่างไฟดีกว่าครับ สำหรับคนที่มีรถรุ่น L นะครับ ที่จะกลับกระทะล้อเห็นไหมครับหน้าแปลนทั้งสอง นี่ก็คือหน้าแปลนเดิมที่มันมาจากโรงงานนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากลับล้ออีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่เสมอนะครับกลับได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยันตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ หน้าแปลนมันจะไม่เรียบ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะใส่ไม่ได้นะครับ เวลากลับล้อเพราะว่ามันมีบาตรงนี้นะครับ มันยังติดบาอยู่ เดี๋ยวมันดูด้านหลังกัน นี่ครับด้านหลังถึงแม้ว่ามันจะมีช่องว่างนะครับ ไม่ไม่เป็นไรครับ ขันได้เลยขันแน่นๆก็โอเคแล้วครับ ใส่ล้อเสร็จพร้อมลั่นครับ ออกเดินทางกันนะครับ นี่ <laughs> เปิดสวิตช์ไม่รู้เสียงอะไรดังรีเลย์ดัง ยังสตาร์ทติด แต่พอเปิดสวิตช์ดัง อ๋อรีเลย์ไฟฉุกเฉิน อ่ะอ่ะอ่ะจอดแล้วจอดแล้ว ไม่น่าปื้อน่าว่ะ นะครับเช็คน็อตเช็คใบมีด แต่ที่เจ็บปวดกว่านั้นนะครับสี่เจ็ดนี่พอใส่ล้อกลับรั่วอีกแล้วครับ อือหือ เก้าห้าก็รั่ว สี่เจ็ดก็รั่ว <laughs> เหลือแต่เจ็ดศูนย์กันเดียวรีเลย์ก็ทำท่าจะดังอีกแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวก็จะออกไปคันเดียวนะครับตัดหญ้าคันเดียวก่อน โอเคลุยงานกันเลย โอเคครับเดี๋ยวไปปะยางกันก่อนเลย ไปปะยางนั้น
ฮะ
ไปปะยางนั้น
อย่างเบียร์
<laughs> เบียร์เลย
อย่างเบียร์ไหมเบียร์ปลายางไหม
มาไม่ไม่บาทเลย
ไปติดจานเอาไว้ก่อน
ไหนดูเนี่ย
ไปเต้นไว้ก่อนมีเก้เลยมีเก้
นั่นน่ะตอนก็หลักกลึงไหม ครับต้องชุ่มคอก่อน
ไปกินอะไรกัน
ชุ่มคอ <laughs> เล้งไม่ได้เล้งไม่ได้ เอาละครับตอนนี้เราได้มาถึงที่ เอ็ม เจ็ดสิบ แล้วนะครับนู่นเจ็ดสิบอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่ตัดหญ้า นี่นะครับตัดหญ้า คุณภาพต้องมาก่อนนะครับ มาตรฐานของเราก็จะถึงดินกันประมาณนี้หมดเลยนะครับ นะครับก็จะมีห้วยอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับในการทำงานสวนก็คือต้นยางพาราแบบนี้แหละครับ อย่าให้ได้โดนนะครับ เพราะจากเราไปเรียกค่าไถ่เขาเขาอาจจะเรียกคืนเป็นค่าต้นยางก็ได้นะครับ <laughs> ผลแรงก็ เต็มสูบกันอีกครั้งนะครับลุยงานกันต่อ ถอยหลังไปเก็บนะครับครั้งสุดท้าย แปลงนี้ก็หกไร่นะครับไร่ละสามร้อยบาท หนึ่งพันแปดร้อยบาทไม่รู้จะได้อะไรนะครับป่ายางสองเส้นก็ห้าร้อยนะ โอเคครับเหลือไม่เยอะแล้ว นี่เจ็ดศูนย์เลี้ยวง่ายนะครับในสวนเนี่ยเลี้ยวง่ายกว่าเก้าห้าเยอะ ใครที่จะเอามาเน้นงานสวนนะครับเจ็ดสิบก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเลี้ยวง่ายมาก เก้าห้าค่อนข้างจะเลี้ยวยากนิดนึงนะครับ จริงร้อยแปดแรงไม่รู้เอามาทำไมเลยครับเข้าสวนไม่ได้ ได้เฉพาะพื้นที่กว้างๆนะครับ อืมปาดรอยไถด้วยครับ เก็บหัวงาน การทำงานแต่ละแปลงนะครับเราก็ต้องเอาผลงานเป็นหลักครับผมจะเน้นย้ำกับน้องๆที่ขับรถทุกคนเลยนะปีนี้ได้ทำปีหน้าต้องได้อีกครับนี่คือโจทย์ที่เราต้องตั้งไว้ วันนี้ก็ไม่รู้จะได้กี่บาทนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ อย่าไปท้อได้มั่งแพ้มั่ง กำไรมั่งขาดทุนมั่งว่ากันไป ไปครับเดี๋ยวเราไปเอายางกันต่อเลย เอาละครับปะยางเสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งสองคัน นี่ค่าปะยางนะครับสามร้อยห้าสิบบาทโอ้โหถูกเกินคาดนะครับคัน แอล สี่สิบเจ็ด หัวตรุบลมขาดนะครับต้องปะจุบลม คันนี้เป็นยางนอกกัดยางในนะครับยางนอกดุเหลือเกินนอกจากแหกแล้วยังกัดยางในอีก <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงนะครับกว่าจะปะยางเสร็จเดี๋ยวผมจะออกไปลากรถให้ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับเป็น เอ็ม เจ็ดสิบ ล้อโต อ่าชุ่มคอจริงๆเลยครับวันนี้ผมคงจะลงงานไม่ทันแล้วครับ <laughs> แต่บอกเลยครับแต่ละวันการทำงานของเราสนุกมากๆอย่าไปเครียด นะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ล้อโตติดอยู่ตรงนู้นนะครับ เอาจมอยู่ในห้วยเลย ไปเดี๋ยวลงไปดูกัน <laughs> อ่าใบดันหน้าปัก นี่ครับเจ็ดสิบล้อโตนะครับล้อหลังเป็น สิบแปดจุดสี่ สามสิบ ล้อหน้าเป็นยางพันของรถสิบล้อคันนี้ครับเมื่อก่อนที่ผมขับรถจ้างนะครับของพี่แก เอ็ม เจ็ดสิบ ใครว่าไม่ทนนะครับ คันนี้สิบกว่าปีแล้วนะครับ ยังใช้งานได้ ขนาดใส่ล้อโตนะครับก็ยังทำงานได้ กองไปไหนนี้เลยใส่ไปไหนเลย ใส่ไปเลยใส่กลางในเลย
มาเลย
ใส่ไปเลย
มาเลย
อืม คันเร่งมือนิดหน่อย ขึ้นมาแล้ว นี่ครับโซ่สิบมิล จี แปดสิบ นะครับแข็งแรงมาก สิบมิลยาวหกเมตรพร้อมตะขอสองข้างเส้นละ สองพันสองร้อย บาทนะครับสั่งได้ที่เพจรถไถสายใต้นะครับหรือว่ารถไถสายใต้อะไรออนไลน์ครับได้ทั้งสองเพจเลย ซื้อแล้วครั้งเดียวจบแน่นอนผมรับประกันเลยครับ นี่มันหนักก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแค่สิบห้ากิโลก็สามารถพกพาได้ โอเคเลยครับขึ้นเรียบร้อย นะครับนี่ครับดูใหญ่มากครับใส่ล้อหลังของ เอ็ม เก้าสิบห้า เลยนะครับล้อหน้าเป็นของยางพันรถสิบล้อความสูงเท่ากับล้อหลังของ เอ็ม เก้าสิบห้า เลย นี่เด็กนะครับนึกถึงผมตอนเมื่อก่อนเลยครับ นี่ไงล่ะ อนาคตไปไกลนะครับขนาดตัวเท่านี้ขับเป็นแล้ว เอาละครับเราคงต้องแยกทางกันแค่นี้แหละครับ เราก็ไปฝั่งนี้ส่วนผมไปฝั่งนี้ ครับถึงบ้านเรียบร้อยตอนนี้เป็นเวลา
นั่งหนากากัน <laughs> แล้ววันเนาะแล้ววัน
ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นนะประมาณ
หนากาตรงไม้ของผม
งงงงกันดิกินน้ำอะไรงงกันดิ <laughs> วันนี้นะครับสรุปได้หกไร่แค่นั้นเลยวันนี้รายจ่ายวันนี้มีซื้อมันนะครับผมซื้อน้ำมันมาสามแกลลอนพันห้าปะยางดีว่าเขาเอาสามร้อยห้าสิบพันแปดร้อยห้าสิบไปตัดหญ้ามาได้หกไร่พันแปดหมดแล้ว เมื่อกี้ไปลากรถพี่ก็จะให้มาสองร้อยเดี๋ยวผมใจใหญ่ ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ถึงแม้ว่าจะขาดทุนมั่งได้กำไรมั่งก็อย่าไปท้อนะครับสุดท้ายขอบคุณเสื้อสวยๆจากแทรกเตอร์บอยนะครับ บริษัทไทยไทยแทรกเตอร์ผู้จำหน่ายรถไถจอห์นเดียร์จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับใครที่ชอบจอห์นเดียร์หรือว่าอยากจะซื้ออะไรก็สั่งได้ที่เพจไทยไทยแทรกเตอร์นะครับไทยไทยแทรกเตอร์นี่ไทยไทยแทรกเตอร์
ยศรถ อ๋อ อะไรแต่ติ๊กเตอร์
ของแทรกเตอร์บอย
อ่า
ขออีกสองตัว โอเคครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ